นวดบีบปั้น วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมารู้จักเครื่องปั้นไข่มุก 3in1 TEA-KSeries กันนะครับ เครื่องปั้นไข่มุกของเรานะครับนำเข้าจากต่างประเทศออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ขนาดของเครื่องโดยประมาณนะครับมีความกว้างอยู่ที่ 39 เซนติเมตรความลึกอยู่ที่ 37 เซนติเมตรและความสูงอยู่ที่ 34 เซนติเมตรครับ เครื่องนี้เหมาะสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าเครื่องดื่มที่อยากทำไข่มุกได้ด้วยตนเอง ตัวเครื่องทำจากสแตนเลส food grade ปลอดภัยต่ออาหารและเครื่องดื่ม โดยด้านหลังของเครื่องนะครับจะมีสวิตช์เปิดปิดและปุ่ม safety ในกรณีที่เครื่องมีปัญหาหรือเกิดอาการขัดข้อง เครื่องจะทำการตัดไฟโดยอัตโนมัติ และนอกเหนือจากการทำเม็ดไข่มุกแล้วยังสามารถทำเม็ดบัวลอยได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการใช้เจ้าเครื่องตัวนี้กันว่าสามารถใช้งานได้อย่างไร ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะนำแป้งไข่มุกที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในช่องด้านบน ภายในช่องจะมีแกนเหล็กผสมแป้งและส่งแป้งออกทางด้านข้างของเครื่องนะครับ ตัวแป้งจะถูกบีบให้เป็นเส้น เราจะใช้ความยาวของเส้นแป้งประมาณ 10-15 เซนติเมตรถ้ารู้สึกว่าแป้งยังไม่เข้ากันดี สามารถนำกลับเข้าไปใส่ในช่องนวดแป้งอีกครั้งหนึ่งได้ครับ พอได้เส้นแป้งมาแล้วนะครับ เราจะทำการใส่ในช่องส่วนหน้าของตัวเครื่อง ซึ่งส่วนหน้านี้จะมีใบมีดสำหรับตัดและปั้นเม็ดไข่มุก โดยตัวเครื่องก็จะทำการหมุนไปเรื่อยๆ จนแป้งกลมมนและได้ไข่มุกขนาดมาตรฐาน เม็ดไข่มุกที่ได้ก็จะไหลออกมาจากช่องด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ เครื่องปั้นไข่มุกตัวนี้สามารถผลิตเม็ดไข่มุกได้มากถึง 15 กิโลกรัมต่อชั่วโมง ทำไข่มุกขายทั้งวันได้อย่างสบายๆเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือไข่มุกที่เราได้สะอาดและยังควบคุมคุณภาพได้อีกด้วย และถ้าใครอยากเห็นหรือสนใจเครื่องทำไข่มุก ก็สามารถแวะมาดูได้ที่บริษัท TEA Corporation ได้เลยครับ คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไร ยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ หรือว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ